อันนี้จานใบหนึ่งเป็นของพี่ร่อนเดี๋ยวต้องเอามาคืน เอาจานพี่ร่อนไปด้วยแล้วดูทรงอ่ะ
นอนกินสบายใจใช่ไหม
อ้าวแล้วพี่ก็ต้องยกไปนู่นด้วยดิ
ไอเนี่ยเหรอใช่ใช่ยกไปด้วย
ใช่
อ๋อ เออตอนเด็กแม่ชอบหลอกเรื่องแบบเนี้ย
ตัดแขนตัดขาเหลือเกิน
เออใช่
พวกรถจับเด็ก
แล้วเขาจับไปขอทาน
จุ๊บจุ๊บ
เอาล่วงไปเลยพี่โจกหมดแล้ว
หมดแล้ว
กินรอบแดง
เอานี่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 ขึ้นมา
ท้องแดง
รอบแดงก็รอบแดง